สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะพามารีวิวรถซุปเปอร์คาร์นะครับผมคันที่มันมาสักพักแล้วนะเพื่อนๆแต่ว่าตอนนี้มันลดราคานั่นเองนะครับผมอยู่ในร้าน Legendary นั่นเองนะครับ นั่นก็คือเจ้า Entity MT นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมขอเรียกรถแป๊บนึงนะครับผม โอเคผมก็ได้มาแล้วนะครับผมฟังเสียงท่อ โอ้สตาร์ทเครื่องมาก็เสียงใช้ได้เลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะลองขี่แบบธรรมดาก่อนนะเพื่อนๆแล้วก่อนเอาไปแต่งนะครับผม เสียงนี้เอาเรื่องเลยนะครับอัตราเร่งนี่คือแบบเหมือน มันอารมณ์เหมือนแบบว่าไมค์นะครับ ไอ้ตรงที่เป็นรอบนะครับผมมันเหมือนจะกระแทกคันเร่งอยู่ตลอดเวลาเลยนะเพื่อนๆแบบเสียงมันเลยแบบว่าออกมาเหมือนแบบอัตราเร่งแรงมากเลยนะครับผม โอ้ เสียงใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาแต่งกันนะครับผมแค่เดิมๆเนี่ยคือก็ขี่พอโอเคเลย นะเพื่อน
What can the best mechanic in LS do for you?
ผมให้อยู่ใน ระดับโอเคก่อนนะครับผม มาเดี๋ยวผมพามาแต่งกันเลยนะครับ armor ผมก็จะไม่ใส่นะครับ
From 60 to 0 in like 2 seconds.
โอ้ใหญ่มากนะครับวิงเนี่ยคือใหญ่มากเลย ลองแต่งไปนะครับ อันนี้มีชิ้นเดียวเองนะ คีบนะครับผม engine ครับ อันนี้เป็นท่อนะครับผม โอ้มีแบบสีท่อด้วยนะครับ ผมก็จะใส่เป็น เจสนะครับผมเจสเอ็กซ์ไซไปนะครับ hood ผมใส่เป็นอันนี้แล้วกันนะครับ
Now that's a custom job.
slipstream นะครับผม ซีนอนครับ ผมไม่ชอบใส่ไฟใต้ท้องรถนะครับผมจะใส่เฉพาะพวกแนวรถซิ่งนะครับไม่ค่อยใส่กับพวกซุปเปอร์คาร์นะครับ อู้มีลาย LS ด้วยนะเพื่อน MT Rally นั่นเองนะครับ เท่มากนะ ผมมาลองใส่ดีกว่านะครับ นี่ MT Rally นะครับ กระจกนะครับแต่งได้ด้วยนะครับใส่ไปครับคาร์บอนครับผม ป้ายทะเบียนนะครับก็เป็นอันนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็นี่นะครับ เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับใครอยากดูวิธีการทำป้ายทะเบียนก็สามารถไปดูคลิปเก่าผมได้ของผมได้เลยนะครับ ใช้เป็นสีครูนั่นเองนะครับผมเป็นสีเขียวเลยนะครับ สีคูเนี่ยถ้าเราแต่งใน Auto Shop ก็จะราคาถูกนะครับผมก็จะฟรีเลยนะเพื่อไม่ใช่ราคาถูกนะครับก็จะฟรีเลยนะครับ ผสมสีสักนิดนึงนะฮะ ให้มาดูมีลูกเล่นหน่อยนะครับผม นี่แล้วกันนะ ข้างในนะครับผม ก็ไม่แต่งแล้วกันนะครับ ครูก็ไม่แต่งแล้วกันนะครับ โอ้ เปิดประทุนได้ด้วยนะครับ เปิดหลังคานะครับผม เป็นแบบตัวสไปเดอร์เลยนะครับ อย่างนี้นะ ใช้เป็นหลังเปิดหลังคาแล้วกันนะครับ ลูปรีมูฟนะครับ ใช้เป็นนี้แล้วกันนะครับ สปอยเลอร์นะฮะ โอ้สวย สวยมาก สปอยเลอร์นี่เคยสวยเลยนะครับ เป็นคีบ ทั้งเป็นทั้งสปอยเลอร์ เป็นทั้งคีบเลยครับ แล้วแต่เรานะ ใส่เป็นอันนี้แล้วกันนะครับ มันมีคำเขียนด้วยนะครับ
That's a beauty right there.
ใน suspension นะครับ ก็ใส่สูงสุดไปเลยนะครับ
You just dropped your 0 to 60 by 0.8 seconds.
เทอร์โบครับผม ล้อก็จะเปลี่ยนสีไปตามที่เราแต่งไปด้วยนะครับ ผมก็จะไม่แต่งล้อแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวหรือเปล่ากับความเร็วไหมนะครับ อย่างไรก็ส่วนก็ขอไม่ใส่แล้วกันนะครับ แต่งแค่นี้ก็พอครับผม โอเคครับผม ผมก็ต้องขอปิดเสียงแบบว่าเสียงเกมไปก่อนนะ เพราะว่าเนื่องจากแบบว่าไมค์ผมช็อตนั่นเองนะครับผม แล้วก็ช็อตมันทำให้ช็อตไปหมดเลยนะเพื่อน อันนี้ก็ ผมก็มาพูดซ้ำนั่นเองนะครับผม อันนี้นะครับผมพอผมแต่งเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะลอง test อีกรอบนึงนะครับ ก็คืออัตราเร่งเนี่ยมันขึ้นมาดีมากๆนะเพื่อนๆ มันขึ้นมาดีขึ้นแบบพอสมควรเลยนะครับผม แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นว้าวนั่นเองนะครับผม แต่ว่า ผมก็จะพาไปที่ ทำ Time Travel นั่นเองนะครับผม เพื่อไปต่อเวลาว่าคันนี้จะทำเวลาไปแค่ไหนนั่นเองนะครับผม เดี๋ยว ดูต่อกันเลยครับผม แต่ว่าการเบรกการ control รถอะไรอย่างเงี้ยทำได้ค่อนข้างดีนะ แต่ความรู้สึกของตัวรถเนี่ยมันเหมือนจะหนักๆแบบตึงๆนะ เหมือนดึงๆนะครับรถนะฮะ เหมือนแบบหนักๆดึงๆนะครับผม แต่ว่าความเร็วเนี่ย พอใช้ได้นะครับ ไม่ได้ถึงขั้นแบบเร็วเร็วมากอะไรขนาดนั้นนะครับผม อันนี้ผมยังไม่ได้อัดเต็มแรงนะครับ เดี๋ยวรอบนี้น่าจะ อัดเต็มแรงนะครับผม แล้วเดี๋ยวพอเล่น Time Travel เสร็จแล้วผมก็จะพาไปที่ ในสนามแข่งต่อเลยนะเพื่อน นี่อันนี้เราก็ยกเลิกไปก่อนนะครับ แล้วก็กดจับเวลา ตรงนี้คนเยอะด้วยนะครับ น่าจะต้องชนนะครับผม ผมขี่ไม่ดีนะครับ ก็แต่อย่างว่านะครับผม แต่ว่าผมบอกเลยว่าความเร็วคันนี้ค่อนข้างจะ ผมผิดหวังนิดนึงนะครับ ผิดหวังในช่วงรอบของ รอบกลางเขานะครับ รอบกลางถึงรอบปลายนะครับ ไปกลางถึงปลายเนี่ยคือค่อนข้างผิดหวังมากนะครับ คือผมคิดว่ารถจะไหลกว่านี้นะ เพราะด้วยอัตราเร่งนี่มันมหาศาลนะครับ ก็มันก็ไม่ได้ไหลขนาดนั้นนะครับผม ผมคิดว่าถ้าราคาเต็มเนี่ยอาจจะมองว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะสำหรับผมนะในความคิดส่วนตัวนั่นเองนะครับผม ไปเดี๋ยวผมเมื่อกี้เราลอง test แบบขี่บนถนนไปแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปลองในสนามกันบ้างครับว่ามันจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับผม ไป go โอเคครับผมเราก็มาอยู่ในสนามแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสนามที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะครับผมเพื่อมาทดสอบรถเฉพาะเลยนะครับผม มาเดี๋ยวดูซิว่าจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับผม โอ้โห ทางโค้งนี่คือ กินมากนะครับ ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะครับผม คันนี้นี่ถ้ามาแข่งจริงนี่ ผมบอกเลยว่าเสียเปรียบโอ้โห เสียเปรียบคันที่เกาะถนนกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับ คันนี้มันดูหนักเพราะว่ามันดูหนักครับ มันก็เลยดูเหมือนเกาะถนนนะ แต่จริงๆถ้าเทียบกับคันอื่น ผมมองว่าคันนี้ทำได้สู้คันอื่นน่าจะยากครับ ผมก็จะไม่ใส่ที่กั้นเลยนะครับผมในสนามของผมนะครับ อันนี้จริงๆผมทำไว้เล่นโหมด GTA นะครับ หรือว่าโหมดที่มันยิงกันได้นั่นแหละครับ เหมือนสนามนี้เป็นพ็อปเฉยๆนะครับ ผมก็เลยเอามาใช้ นะครับผม โอเคผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับสนามแรกนั่นเองนะครับผมจะทดสอบทั้งหมดประมาณ2สนามนั่นเองนะครับผม เพื่อให้ดูประสิทธิภาพรถของรถคันนี้นั่นเองนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูสนามต่อไปกันเลยครับผม โอเคครับผมนี่ก็จะเป็นสนามสุดท้ายของเราแล้วนะครับผมเพื่อดูประสิทธิภาพแล้วสนามนี้ก็จะตรงเยอะหน่อยนะเพื่อนๆแต่ว่า ผมก็ได้เปิดบอทเรียบร้อยนะครับ เพื่อแบบว่าให้มันแบบดูประสิทธิภาพของรถจริงๆว่าเวลาตอนที่เจอสถานการณ์นะครับมันจะเป็นยังไงนะเพื่อน ต้อง ผมพอรู้นะครับผมต้องพอจังหวะที่รถมันลอยนะครับต้องระวังนะเพื่อนเพราะรถนี่สะบัดเลยนะเพื่อน โอเคครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ทำเวลาไป4นาที37วินะครับในจากสนามนี้นะครับ คืออัตราเร่งเนี่ย ใช้ได้ ความเร็วโอเคนะครับ แต่ว่าถึงกับเร็วมากไหมผมบอกเลยว่าไม่นะครับ ผมบอกเลยว่ายังมีซุปเปอร์คาร์ที่ดีกว่านี้นะสำหรับผมนะครับ ก็คันนี้ก็อยู่คะแนนถ้าให้ผมให้คะแนนก็อยู่ประมาณ8เต็ม10นะครับ อยู่ในขั้นดีนะครับ แต่ยังไม่ถึงขั้นแบบดีมากอะไรแบบนี้นะครับผม โอเคครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe นะครับผม เจอกันใหม่สำหรับสัปดาห์หน้าสำหรับการรีวิวรถนะครับผมจะเป็นอะไรนะสำหรับสัปดาห์หน้านะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับเพื่อนๆสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ